ต้นนี้ก็เป็น ต้นที่ผมนำมาปลูกหลังจาก2ต้นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนี่ ปลูกหลังนะครับแต่ว่า โตได้ดีมากเลยนะครับ ใบสวยทรงพุ่มก็กำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นพันธุ์ บัคคาเนียหรือว่าปีเตอร์สันนะครับสองอย่างเนี่ยแหละครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าก่อน ที่จะนำมาปลูกนะครับ ผมก็เสียบยอดไว้ สองกิ่งนะครับเพื่อนๆคำหล้าฟาร์มสวัสดีครับ สวัสดีทักทายช่วงเย็นๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเข้าสวนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตติดตามต้น อะโวคาโดนะครับ เป็นต้นที่ผมทำคลิปบ่อยๆนะครับต้นที่ เสียบข้างไว้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีอยู่2ต้นนะครับมาดูต้นแรกก่อนเลยนะครับต้นนี้นะครับ ตอนที่ผม ตั้งแต่เสียบยอดมาก็อายุประมาณ1ปี 1 ปีกว่าๆแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นพันธุ์อะโวคาโด A034 ของเวียดนามนะครับเพื่อนๆ ก็ ถือว่าค่อนข้างโตช้านะครับหลังจากเสียบยอดมา เนื่องจาก ต้นเขามีอาการ เป็นโรคนะครับเพื่อนๆเป็นโรค ไฟทอปเทอร่า ที่เกิดกับทุเรียนนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ทุเรียนนะครับเป็นไฟทอปเทอร่าที่เกิด กับต้นอะโวคาโดนะครับเพื่อนๆ ดูครับไฟทอปเทอร่าหรือรากเน่าโคนเน่านะครับเพื่อนๆเกิดจากเชื้อ ไวรัสเชื้อรานะครับเพื่อนๆ เชื้อแบคทีเรียต่างๆที่ ทำให้ เนื้อเยื่อของ ต้นไม้เนี่ยมีการเน่านะครับเสียหายแบบนี้นะครับแล้วก็ลุกลามนะครับ อันนี้เป็นต้นตอพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ตอนที่เสียบ กิ่งข้าง ตรงนี้ก็ต้นตอก็อายุประมาณ 6-7 ปีนะครับผมก็ตัดต้นตอทิ้งแล้วก็นำกิ่ง A034 ตรงนี้ครับมาเสียบ ตรงนี้ก็กลืนหมดแล้วนะครับเนี่ยกลืน ค่อนข้างที่จะ กลืนสมบูรณ์แล้วนะครับไม่หักไม่โยกแล้วนะครับ เนี่ยครับบาดแผลที่โดนเชื้อไฟทอปเทอร่านะครับเพื่อนๆโดน ตรงนี้ผมก็ทำการถากนะครับ ถากเปลือกออกที่เขาเน่านะครับ แล้วก็ใช้ปูนแดงนะครับ ทาแต่ก่อนหน้านี้ก็รักษาด้วย ยา เคมีนะครับใช้ยาเมทาเล็กซิล ที่เป็นผงสีชมพูผงสีขาวนะครับ สองสีนี้นะครับก็นำมาทานะครับพอทาเปลือกก็นำมาทา พอแห้งสนิทก็ มาซ้ำด้วยปูนแดงอีกทีหนึ่งครับเนี่ยเป็นร่องรอยของปูนแดง ทา ตอนนี้เท่าที่สังเกตดูก็ การลุกลามก็ไม่มีแล้วนะครับ หยุดแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องมาสังเกตบ่อยๆนะครับ ต้องเฝ้าระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างบนต้น นี่ครับ ก็ถือว่ายังโตได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้านี้แบบ ใบจะเยอะแล้วก็ ทรงพุ่มจะหนาแน่นกว่านี้นะครับ หลังจาก เป็นโรคก็ ชะงักอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาทำการรักษานะครับ พอรักษาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็แผลเริ่มแห้งสนิทแล้ว ก็กำลัง จะเริ่มตั้งตัวได้นะครับเพื่อนๆนี่ ยอดก็เริ่มแตกมาแบบนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ A034 เวียดนามนะครับเพื่อนๆ ก็ ข้อสังเกตนะครับว่า ไอตัว อะโวคาโดเนี่ย เมื่อเป็นโรคไฟทอปเทอร่าบางทีเราไม่สังเกตเห็นบริเวณที่โคนแบบนี้นะครับ เรามาเห็น ก็ต่อเมื่อพืชแสดงอาการแล้วนะครับ อาการที่พบนะครับ คือก่อนหน้านี้ก็คือ ใบเขาจะ ตกนะครับ ทั้งที่เรารดน้ำประจำนะครับ ก็จะใบตกไปค่อนข้างเหี่ยวนะครับ ในช่วงเย็น ก็จะแตกต่างจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใบจะ ตั้งชันดูเขียวสดใสดีนะครับ แบบนี้ คือมาเห็นช้าไปนะครับ ก็ ต้องทำการรักษา ใบแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ที่สวนนี้เป็นทั้งสองต้นเลยนะครับไฟทอปเทอร่าต้นนี้จะค่อนข้างหนักเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาดู นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ก็ตัดยอดทิ้งไปครับ ตัดกิ่งที่เขาเหี่ยวนะครับ เนี่ยทิ้งไป อันนี้เป็นใบใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับ เนี่ย ใบใหม่ที่เพิ่งแตกมา ใหม่นะครับ มาดูลักษณะแผลของต้น ที่โดนไฟทอปเทอร่าเล่นงานนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ต้นนี้หนักเลยครับ เพราะว่าเขา กินเปลือกไปครึ่งต้นนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับเนี่ยรอบเนี่ย โดนไปครึ่งต้นนะครับเพื่อนๆ คือผมมาสังเกตช้าไปนะครับ มาเห็นช้าไป เขากินไปแล้วครึ่งต้น พอมีบาดแผลแล้วก็ลุกลามมันจะใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับ เรามาเห็นก็ เกือบจะช้าไปนะครับ เกือบต้นจะตายแล้วนะครับ เนี่ยพอมาเจอก็ถากออกทั้งหมดเลยนะครับ ที่มันเน่าเสียนะครับ เพราะเปลือกที่เน่าเสียนี่ท่อน้ำเลี้ยงเขาก็จะเสียหายไปหมดแล้วนะครับ ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ถากเปลือกออกทั้งหมด มา ถากมาให้จดกับ เปลือกที่ดีของเขานะครับ แล้วก็ใช้ ยาเคมีนะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ ตัวเมทาเล็กซิลนะครับ ก็ผสมน้ำแล้วก็ทาให้ทั่วเลยนะครับ ทาให้ทั่วบาดแผลทั่วโคนเลยนะครับทั่วตรงนี้เลยนะครับทั่วบาดแผลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทา เมทาเล็กซิล รักษาประมาณ ทาสัก2ครั้งนะครับ ห่างกันสัก 7-10 วันนะครับ สัก2ครั้งก็จะหายแล้วครับ แผลก็จะแห้งสนิทแบบนี้นะครับ พอแผลแห้งสนิทเราก็จะมาสังเกตบริเวณรอยต่อตรงเปลือกดีกับที่เราถากออกนะครับ มันก็จะเริ่ม เป็น พืชก็จะสร้างเป็นเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อดีนะครับ หุ้มขึ้นมานะครับ ค่อยๆหุ้มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ตอนนี้ก็แผลก็แห้งหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็คอยดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับต้นนี้ เพราะว่ามันกินไป ทั้งครึ่งต้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ส่วนที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วครับ คือต้นเขามันแห้งหมดแล้วนะครับ ส่วนเนื้อเยื่อท่อ ลำเลียงน้ำก็ที่ดีก็อยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับ เหลือไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ส่วนยอดเขาที่แตกมาตรงนี้ก็ ยังสู้อยู่นะครับ พืชก็ยังสู้อยู่ ไม่ยอมทิ้งต้นนะครับ นี่ อันนี้ก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ แต่ผมว่าทรงนี้ มันรักษาค่อนข้างยากแล้วนะครับ เพราะว่ามัน กินมาค่อนข้าง จะทั้งต้นแล้วนะครับ มันก็ ไม่น่าจะ ดีเท่าไหร่นะครับ ต้นเมื่อกี้นี้ เรายังเจอเร็วนะครับ ก็ยังพอรักษาได้นะครับ เปลือก เนื้อเยื่อท่อลำเลียงพวกนี้ยังไม่เสียหาย มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนต้นนี้คือ ไปหมดแล้วนะครับ ดูครับครึ่งต้นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ เฝ้าระวังต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ต้นนี้จะรอดไหมนะครับ เดี๋ยวผ่านแล้งนี้ไป หมดฝนแล้วก็เข้าแล้งเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าอะโวคาโดก็เป็นพืชที่ค่อนข้างชอบน้ำนะครับ ต้องการน้ำค่อนข้างสม่ำเสมอ ต้องการน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงแล้งก็ได้น้ำไม่เต็มที่ด้วยนะครับ เพราะว่าวิกฤตช่วงร้อนแล้งที่ผ่านมาเมษาพฤษภานี่มันช่างโหดร้ายมากๆนะครับเพื่อนๆ พืชหลายๆอย่างก็ มีผลกระทบให้เห็นต่างๆนานานะครับ ไม่ค่อยเจริญเติบโตบ้างเป็นนู่นเป็นนี่บ้างนะครับเพื่อนๆ หลายๆอย่างนะครับ ลืมบอกไอ้ พันกิ่งที่มาเสียบตรงนี้เป็นกิ่ง ของ พัน อะไรนะผมจู่ๆก็ลืมเดี๋ยวนะครับขอเวลา นึกก่อนนะครับ อ๋อเป็นพัน ถันบิกนะครับถันบิกของเวียดนามนะครับพันธุ์นี้จะใบค่อนข้างกลมแล้วก็ใหญ่นะครับ แตกต่างจาก A034 เมื่อกี้นะครับ แต่ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก็เป็นของเวียดนามเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเพื่อน อะโวคาโด ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมนำมาปลูกหลังจาก2ต้นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนี่ ปลูกหลังนะครับแต่ว่า โตได้ดีมากเลยนะครับ ใบสวยทรงพุ่มก็กำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นพันธุ์ บัคคาเนียหรือว่าปีเตอร์สันนะครับสองอย่างเนี่ยแหละครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าก่อน ที่จะนำมาปลูกนะครับ ผมก็เสียบยอดไว้ สองกิ่งนะครับเพื่อนๆสองต้น ในกระถางเพาะชำไว้นะครับ ก็เสียบยอดทั้งบัคคาเนียแล้วก็ปีเตอร์สันไว้นะครับแต่มันมีต้นหนึ่งที่มันตายไปนะครับก็เลยนำต้นที่มันเหลือรอดเนี่ยมาปลูก ไว้ตรงนี้นะครับ แต่ดูลักษณะใบแล้วค่อนข้างจะ ออกกลมหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็น บัคคาเนียมากกว่านะครับ หรือ เพื่อนๆท่านไหนที่มีความรู้เรื่องอะโวคาโดก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับว่าต้นนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ นี่ครับ ใบสวยเลยนะครับทรงพุ่มสวยนะครับแตกยอดดีนะครับ ต้นนี้ก็ นำมาปลูก อายุก็ประมาณปีหนึ่งปีแล้วครับประมาณปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆแต่ว่าโตได้ดีมากครับ ดูผ่านช่วง ร้อนแล้งมาก็ ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ เพราะว่าต้นนี้ก็ให้น้ำสม่ำเสมอไว้ตลอดนะครับ ใบสวยมากครับดูการแตกยอดครับ แตกยอดดีมากแตกยอดสวยมากนะครับ นี่ครับ ด้านล่างของต้นก็ นำเศษหญ้าเศษฟางมาคลุมโคนไว้ปกตินะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ตรงนี้เป็นแผลที่ เสียบ ยอดนะครับของพันแผลของยอดพันธุ์ดีนะครับที่มาเสียบไว้อันนี้เป็นต้นตอนะครับตรงนี้ ก็จะเสียบตรงนี้นะครับพอเขาสมานเขาก็จะแตก ผมก็จะตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นร่องรอยการตัดแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ แล้วก็ทำทรงพุ่มให้ ดูสวยงามนะครับให้เขา balance ทรงกลมๆให้มีกิ่งรอบๆนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ งามแล้วก็โตไวนะครับ โตไวมากครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาติดตาม อัปเดตอะโวคาโดที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ ก็ ตอนนี้ในสวนปลูกไว้3ต้นนะครับ3สายพันธุ์เลยนะครับ ก็มีในสวนเมื่อกี้2ต้น ก็เป็นพันธุ์ A034 แล้วก็ถันบิ๊ก ทั้ง2สายพันธุ์นี้เป็นของเวียดนามนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้น น่าจะนะครับใช้คำว่าน่าจะเป็น บัคคาเนียนะครับ ก็มี3ต้นนะครับในสวนตอนนี้ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ลากันไปด้วย บรรยากาศยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้ จะตกดินแล้วนะครับ อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ดินรอบข้างก็ชื้นแฉะแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ